สวัสดีวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 ครับ ทุเรียนจังหวัดตราด ของเรานะครับ วันนี้ มาทำบันทึกความทรงจำ เพื่อดูพัฒนาการของทุเรียน นะฮะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่คือด้านทิศตะวันตกนะครับ มีอาการ sunburn อยู่บ้าง วันนี้เพิ่ง ฉีดไรแดงป้องกันไปอีกรอบหนึ่งจริงๆยังไม่เห็นตัวมาประมาณสัก10 กว่าวันแล้วนะฮะแต่ว่าก็ ช่วงนี้ใบยางร่วงหมดแล้ว แล้วก็เริ่มมีอาการปิ นะฮะก็ไม่อยากที่จะต้องไปแก้ปัญหาหลังจากไรแดงมาก็เลย วันนี้พ่นด้วยสไปโรไดโคเฟนนะครับบวกกับ white oil เพื่อช่วยเคลือบใบป้องกัน sunburn ด้วยนะครับ นะเพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยความชื้นกลางคืนสูงมาก แล้วก็น้ำค้างแรง ก็น่าจะเป็นสาเหตุให้ เป็น sunburn นะครับ เห็นช้าไปนิดนึง โอเคนะครับ ตอนลูกผลทุเรียนของเราตอนนี้ก็อยู่ในระยะไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่ไก่ ใจร้อน ไข่นกกระทานะครับ ก็ เริ่มขึ้นลูก เริ่มเป็นทรงละ นะ แล้วก็มีการแต่งลูกไปแล้วบางส่วนนะครับ นี่เห็นก็เริ่ม เป็นทรงบ้างละนะ ชัดไหมเนี่ยกล้องเนี่ย ก็เป็นการแต่งลูกเบี้ยวๆออกไปก่อนนะครับ แล้วก็จัดตำแหน่ง นะ จัดตำแหน่งลูก เดี๋ยวคงต้องแต่งอีกหลายที นะครับ ส่วนการจัดการด้านปุ๋ย อาหาร ตอนนี้ทาง ดินเนี่ยเพิ่งใส่ปุ๋ยไปรอบเดียวหลังจากที่ดอกบานมา ก็คือหลังจากหางแย้ไหม้ได้ประมาณสัก 7-10 วันนะครับ ก็คือเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาเนี่ยใส่ปุ๋ยแดบ ไดแอมโมเนียม ฟอสเฟต นะ สูตร 20 53 0 เข้าไปเพื่อ ช่วย ปรับทรงของลูกนะครับ ใส่ไปนิดเดียวครับ ใส่ประมาณ 2 ขีดต่อต้น สูตรนี้ก็ได้มาจากอาจารย์ต้อมบุญชัยนะครับใช้ ในสูตรของอาจารย์ต้อมบุญชัยมา ก็ ขอยืมมาใช้นะครับ โดยใช้ ปุ๋ยสูตรดังกล่าวนะครับ ใส่ไปต้นละ 2 ขีดนะ ก็เห็นผลนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ต้อมเลย พอเห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจนว่า ดูเป็นทรงมากกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอีก 2 วัน ไม่ 2 วันละพรุ่งนี้แหละนะครับพรุ่งนี้ วันที่ 25 ก็คือประมาณ 7-8 วันหลังจากใส่ปุ๋ยแดบ 20 53 0 พรุ่งนี้ก็จะใส่ 8 24 24 อีกสักต้นละ 2 ขีดนะครับ ใส่ต้นละ 2 ขีดพอ เพื่อช่วยปรับทรงอีกเหมือนกันนะครับ ช่วยเรื่องสร้างเมล็ด ช่วยสร้างเมล็ดแล้วก็ปรับทรง ลูกผลให้มีทรงสวยหน่อย นะ ก็ส่วนการให้อาหารทางลูกทางผลนะครับ ก็น่าจะเป็นสูตรคล้ายๆกับหลายๆสวนนะ ก็คือ เราก็ใช้แคลเซียมโบรอน อะมิโนสาหร่ายอะโทนิก นะครับ ในการพ่นเพื่อเติมอาหารให้ลูกเข้าไป โอ้โหต้นนี้ยังเหลือเยอะเลย ครับ <coughs> ก็ยังแต่งไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับ แต่งด่วนๆเอาตำแหน่งก่อนนะ โอ้ทีแรกมันเยอะเกินไปนะครับ มันเยอะทั้งต้นเลยกลัวมันแย่งอาหารกัน ก็ก่อนหน้านี้ไอ้ ลูกที่เป็นหางแย้ที่เขา สู้ไม่ไหวก็ร่วงไปเยอะเลยนะร่วงไปเยอะแล้วเนี่ย ดูจากพื้นเนี่ยโอ้โหร่วงเต็มเลย ตรงนี้ดอกเยอะมากนะครับ ก็เลยต้องรีบแต่งตำแหน่งออก เอาไว้เป็นตำแหน่งก่อนเดี๋ยวค่อยมา แต่งลูกเล็กๆอะไรออกอีกทีนึงนะครับ คงต้องแต่งอีกหลายรอบเลยทีเดียว ก็ ให้เขาขึ้นลูกให้ไวนะครับ ตอนนี้น้ำก็คงจะต้องช่วยเพิ่มแล้วนะครับ โอ้ต้นนี้เหมือนกัน แล้วก็ขึ้นลูกดีอยู่นะครับขึ้นลูกสวยอยู่ เรื่องน้ำตอนเนี้ย ผมให้อยู่30นาทีเว้นวัน เดี๋ยวรอบน้ำหน้าก็คงจะเพิ่มแล้วล่ะนะครับ ตอนที่ช่วงดอกบาน ช่วงปัดดอกดอกบานตอนนั้นให้อยู่20นาที แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้เป็น30นาทีแล้วเว้นวัน นะหัวน้ำก็เป็นหัว400 2หัว นะครับ ก็ รวมกัน2หัว800แต่ให้อยู่ครึ่งชั่วโมงก็จะได้ประมาณสัก400-500 ลิตรนะครับ ประมาณนั้นนะ ต่อครั้งต่อวันแล้วก็เว้นวัน เดี๋ยว รอบน้ำหน้าจะเพิ่มเป็น35นาทีแล้วนะครับ เพื่อ ช่วยขยายลูกหน่อย เพราะตอนนี้ เริ่มขึ้นลูกเห็นทรงชัดเจนละ เพิ่มน้ำนิดนึง ค่อยๆขยับไปครับ ส่วนใบอ่อนตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็ ไม่มีเลยนะ ไม่มีต้นไหนที่มาตั้งปีมาใหม่เลย เพราะว่า เราเพิ่งดึงใบไปพร้อมดอก แล้วก็ใบเพิ่งเพสลาดไปไม่นานนี้เอง นะครับ อย่างที่แจ้งมา ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่า น่าจะช่วยลดผลกระทบในช่วงของ การเป็น ลูกแล้วก็จะมีใบอ่อนมาได้ในช่วงไข่ไก่ นะ ตอนนี้ก็พยายามจะคุม น้ำคุมปุ๋ยไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งให้ใบอ่อนเขาตั้งปีมา ตอนนี้ยังไม่มีอาการตั้งปีอะไรเลยนะครับนะ ใบยังนิ่งกริบเลย ใบยังนิ่งอยู่ ยังมีอาการตั้งปีจะแตกอะไรทั้งนั้นเลยนะครับใบนิ่งอยู่ นะก็ถือว่าเป็นผลจากการที่เราดึงใบออกมาหลังจากได้ดอกแล้ว นะเป็น กลวิธีที่คงต้องใช้ต่อไปอีกหลายปีเลยนะครับสำหรับผมนะ เพราะว่าช่วย ลดความกดดันได้เยอะนะฮะ เนี่ยได้สูตรจานต้อมมาด้วยนะครับต้องขอบคุณจานต้อมบุญชัยเนาะ นี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อายุผลวันนี้ก็16วันนะครับ ผมนับดอกบานที่มากที่สุดก็คือวันที่7นะครับวันที่7มกรา นะวันนี้วันที่24นะครับ ก็ถือว่าอายุดอกได้10อายุผลได้ 16-17 วันนะครับ เป็นระยะไข่นกกระทาเนาะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะอายุ 17-18 วันเนี่ยนะฮะก็จะใส่8-24 อีกครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยเรื่องทรงของลูกนะครับพร้อมกับต้องแต่งลูกที่ เล็กกว่าเขาเนี่ยอย่างเงี้ย เล็กกว่าเขาคงต้องแต่งออกเนาะ แต่งออกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ได้แต่จัดตำแหน่งอยู่ นะทำงานก็จะไม่ทัน ครับผม นะก็ นี่คือสถานการณ์โดยรวมนะครับ ของสวนตอนนี้ นะ ก็ค่อนข้างจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ค่อนข้างจะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งสวนห่างกันไม่เกิน7วัน นะครับ ที่ รุ่นน้องก็เริ่มขึ้นลูกนะครับตอนนี้รุ่นพี่ก็เป็นไข่นกกระทานะฮะประมาณนั้น นะครับนะหน้าตาเดียวกันทั้งสวน ประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับ ช่วงนี้ความชื้นในอากาศสูงมากตอนกลางคืนนะครับจังหวัดตราด ขึ้นมา 90% แล้วนะ ความชื้น 90% มาประมาณ3วันแล้วส่วนกลางวันความชื้นต่ำมากเช่นกันตรงกันข้ามเลย กลางวันเนี่ยบางวันลงต่ำกว่า 30% อีกนะก็น่าเป็นห่วงอยู่ เรื่องของใบอ่อนแล้วก็ซันเบิร์น <laughs> ไปพร้อมๆกัน นะครับ <coughs> แต่ใบอ่อนตอนนี้ไม่กลัวนะครับเพราะว่าเราได้ใบไปชุดหนึ่งละ อันนี้รุ่นหลังสุด <laughs> ตามมานะครับ ต้นนี้ก่อนหน้านี้ ไม่มีเลยกิ่งโล้น นะครับตามมาตอนนี้ระยะเหยียดตีนหนู เนาะ รุ่นแรกมีนิดหน่อยก็คงจะรุ่นหลังครับ รุ่นแรกที่แรกไม่พอต้น เนี่ยไม่พอต้นนะครับ หลังตามมาเยอะเลยนะ ก็จะมีอย่างเงี้ยประมาณอยู่ สักประมาณ 10-20 ต้นได้นะครับของแปลงนี้ แปลงนี้ประมาณ 10-20 ต้นจะเป็นรุ่นหลังนะ เดี๋ยวก็ทำสัญลักษณ์ผูกเชือกไว้เหมือนเดิม ผูกเชือกทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเป็นรุ่นหลังเนาะ โอเค นะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นนะฮะ รอย <laughs> อันนี้ได้จากอาจารย์เหี่ยวหมาครับ สัญชัยนะครับ ก็ ป้ายออกซินนะครับ ช่วงที่ดอกบานได้ 50% ผมก็ป้ายออกซิน ป้ายเป็นปีที่2ละ นะฮะ แต่ละอาจารย์ก็มีข้อดีนะครับ เราก็มาใช้หลักวิทยาศาสตร์เพื่อปรับให้เข้ากับสวนเรานะครับ ผมมีหลายอาจารย์มากเลย ศิษย์หลายครูนะครับ เอาข้อดีของแต่ละอาจารย์ที่ ประยุกต์ใช้ได้นะครับ มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับแล้วก็มาปรับใช้ นะ ตัวนี้ก็ ปีนี้ขึ้นลูกค่อนข้างดีนะครับเนี่ยทรงค่อนข้างดีเลยนะ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ โอเค ครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าก็คงจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ขึ้นเป็นระยะไข่ไก่นะมั้งอาทิตย์หน้าเนาะ นะฮะ ว่าจะออกมารูปแบบไหนอะไรยังไงทรงจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ นะ โอเคครับส่วนเพื่อนๆเป็นยังไงก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับนะ ตอนนี้มี ปัญหาอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ ตอนนี้ของเราก็ยังสถานการณ์นิ่งๆทรงๆอยู่นะครับยังไม่เจอปัญหาอะไร นะเพราะว่าใบยังนิ่งอยู่ <laughs> โอเคครับผม งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ